ห้องเลยนะครับเป็นจำนวน 19,900 บาท แล้วก็
ครับผม
นอกจากนี้นะครับ นอกจากเงินให้กับทางโรงเรียนแล้วเนี่ยทางลุงพลป้าแต๋นนะครับ ก็ยังได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนต่อไปครับ
สำหรับตัวลุงพลหมายถึงยังไงบ้างคะที่เราเนี่ยได้เป็นคนแต่งมอบของในครั้งนี้
ก็ทุกครั้งก็คุยเสมอครับเรื่องเวลาเราได้ไปทำบุญนะครับ ก็มีความตั้งใจทุกครั้งที่ ครับ ลุงพลครับหลังจากที่ได้เรียกว่าทนายแนวหน้าระดับประเทศนะรับลงคดีให้เมื่อคืนที่ผ่านมาได้พูดคุยอะไรกันบ้าง
ก็ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะนะครับเพราะว่าทนายก็ ท่านก็ทำงานของท่านนะส่วนเราก็
ล่าสุดเหมือนที่อัจฉริยะจะนำพี่ตูนนะฮะไปแจ้งความเพิ่มเป็นพยานเรื่องเงินบริจาค ตรงนี้เราได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
มีงานเลยเป็นว่า
ทนาย
คุยอะไรกันมาก
ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆครับคุยกันเล็กๆน้อยๆเรื่อง การ
พี่ตูนบอกว่าคือทางเหมือนว่าป้าแตนเหมือนว่ายังพูดความจริงไม่หมดครับ
กลับบ้านค่ะ
ครับ
ป้าพ่อผู้อยากให้ทนายสมเกียรติแล้วนะคะถามทนายสมเกียรติได้เลยค่ะ โอเคไหมคะ
แล้วเราอยากมีอะไรอยากฝากถึงพี่ตูน
ก็ ไม่มีอะไรฝากค่ะทุกคนก็ดำเนินตามเรื่องของตัวเองไป
คือพี่ตูนเนี่ยจะทักท้วงว่าเนี่ยเคยสัญญาใจกันว่าถ้าจะลบโพสต์จะปิดบัญชีป้าแตน
ครับ
พี่ตูน
คืออย่างนี้นะครับไอ้เรื่องปิดบัญชีเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนเอาเลขบัญชีผมไปโพสต์แล้วผมต้องปิดมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ก็ใครโพสต์ก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับ
แล้วตรงเนี้ยมันก็ยังมีคน
มันอยู่ที่ติเนี่ยค่ะ
ของบัญชีที่โอน
อันนี้เมื่อวานผมดูไทยรัฐนะครับผมดูไทยรัฐเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาบริจาคมาเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่าง แล้วผมก็ได้ยินเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเนี่ยแต่ว่าพอตอนหลังลุงพลทำไม่ดีเราก็จะขอคืน แล้วมันถูกต้องไหมอ่ะคือถ้าเกิดว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์กันนะครับ แล้วเขาทำไปแล้วแล้วอยู่ๆจะมาขอคืนได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเอาเงินมาให้ลุงพลแล้วลุงพลไม่ได้ทำตามสิอย่างนั้นเอาคืนไปได้นะครับ แต่เขาก็ไปทำตามที่เขาบริจาคมาแล้ว แต่ว่าแค่ไม่ชอบลุงพลตอนหลังแล้วจะมาขอคืนเนี่ย ผมว่ามันก็ตลกดีนะครับ
ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
นี่ครับ
ผมไม่สนกระแสอยู่แล้วกระแสจะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมดูตามพยานหลักฐานนะครับก็ดูว่าลุงพลเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำความผิดหรือเปล่านะครับก็จากการตรวจสอบแล้วนะครับผมก็พร้อมที่จะเป็นทนายให้กับลุงพลอย่างที่ประกาศไปแล้วเมื่อวานนะครับ
ติดเหลืองเลยครับเนี่ยติดเหลืองเลย
สำหรับเงินที่ทำบุญในวันนี้เป็นเงินส่วนตัวทั้งหมด
ก็เป็นเงินส่วนตัวของทุกคนที่มาร่วมงานนะครับของลุงพลเองของทนายรัชพลทนายรณรงค์นะครับพี่กฤษดาที่มาร่วมแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทุกคนเนี่ยให้กันสดๆเลยนะครับเท่าไหร่ก็มอบให้โรงเรียนหมดนะครับเป็นเงินสดเลย
เงินทั้งหมดเนี่ยมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเงินของพญานาคหรือว่าสร้างวัดมา
ไม่เกี่ยว
มาโยงยังมาโยง
อย่าไปโยงครับอย่าโยงนี้ไม่ดีครับเพราะว่าเราตั้งใจจะมาทำบุญกันนะครับถ้ามันโยงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดอีกนะครับ
คือยืนยันว่าเงินเป็นเงินที่วัดไป
วันนี้ได้ไปไหมฮะได้ไปใช่ไหมเห็นใช่ไหมครับว่าเขาทำบุญกันมาสดๆเลยเห็นว่ายังไงยูทูบเบอร์เป็นคนให้มาคนนี้500คนนี้1,000คนหนึ่ง100นะครับก็คือเงินสดของแต่ละคน
คือล่าสุดผมก็ได้รับจาก100,000 บาทก็ยังใช้ไม่หมด ก็ยังทำบุญอยู่
นึกว่ามาที่นี้เขาใช้ประกันตัว
ไม่ใช่ครับ
ใหม่อีก
ได้200,000
สองยังไง200,000
แสนแรกก็เป็นการ วางประกันการวางประกันแสนก็มาทำบุญเป็นสายทำบุญ
สำหรับเงินที่ FC จากต่างประเทศมอบให้มา10,000 บาทอันนี้มีการประสานกับ
FC ต่างประเทศเลยไม่ใช่นะครับที่หมื่นบาทเนี่ย อันนั้นมาด้วยครับเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละครับ
คุณกฤษดามาด้วยครับ
กฤษดา
มาด้วยครับ
ที่เป็นตัวแทนมอบให้
ใช่ครับใช่
เงินสดของเขาเลยครับไม่ใช่เป็นตัวแทนใคร
ส่วนตัวเขาเลยครับ
อันนั้นคือที่ทนายประกาศว่ามาจากฝรั่งเศส
ไม่ใช่ครับฝรั่งเศสนี่รู้สึกจะหลักพันที่ให้มา4,000
ใช่ค่ะก็ตัวเข้ามาเองเหมือนกันตัวเข้ามา
ตัวเขามาด้วย
นี่ค่ะ
ไหนเอาที่มาจากฝรั่งเศสเมื่อกี้ยังถ่ายรูปอยู่เลย
ไหน เสื้อลายไปไหนแล้วเมื่อกี้ไปไหนครับ
เอเวอรินไปไหนละ
คือที่เราทำกันวันนี้นะครับเราไม่ได้เปิดรับบริจาคไว้ก่อนนะครับเราก็ทำกันสดๆเลยนะครับเราคิดว่าเฮ้ยเราจะไปทำบุญที่โรงเรียนกันเนี่ยนะครับเราก็ถามใครจะสมัครใจจะร่วมทำบุญกับเรานะครับเงินผ่านเราไม่กี่วินาทีแล้วก็ส่งต่อมอบให้โรงเรียนเลยนะครับ
ถ้ารวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
10,000 กับ 19,900 เป็น 29,900 แล้วก็อีก 5,000 34,500
ของที่ลงซื้อประมาณเท่าไหร่
7,000
มีพวกลูกบอลแบงค์กอง
ประมาณ 40,000 กว่าบาทนี่อันนี้ FC ฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อกี้ที่ถามว่า
เดี๋ยวจะกลับอีกไม่กี่วันนี้แล้ว
เนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่มอบเงินให้สดๆเลย
แม่ครับรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ร่วมบุญกับลุงพลกับทนาย
ตั้งใจอยากจะทำเกี่ยวกับ ให้เป็นการ
นี่เป็นการร่วมทำบุญครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ร่วม จะดูกับต้องดูขึ้นมาใหม่
คือเราร่วมเลย
วันนี้ไปขึ้นเขาด้วยวันนี้
วัดหลวงได้ทำเท่าไหร่
พี่ติ้วนะวัดหลวงสอง ผ่านก่อน
อ๋อใจ อิมูนายครับ
แม่ชื่นชอบอะไรในตัวลุงพลนะคะ จากการที่ติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ย ติดตามคดี เด็กน้อย มั่นใจไหมล่ะ ก็เลยให้กำลังใจมาตลอด กับป้า
เดี๋ยวไปทานข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวไป อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราประสานกับบ้านพักคนชราไว้นะครับ เราจะเลี้ยงอาหารคนชราเนี่ย70 คนนะครับสั่งข้าวไว้แล้วด้วย ที่ตัวเมืองโคราช ไปถึงก่อน 11 โมงเพราะเราเลี้ยงตอน 11 โมงชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวว่าใครเป็นคนประสาน พี่เชษ เดี๋ยวได้บอกเลยว่าเราไปที่ไหน
อาทิตย์ไปไหนแล้ว
พรุ่งนี้ เราไปไหว้ยะโม